สวัสดีตอนเช้าวันหยุดนะครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามา ดูการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองต้นทุนต่ำนะครับ โดยใช้อาหารต้นทุนต่ำหลังจากที่เรา ตักอาหารไว้อาทิตย์ละครั้งนะครับ อาหารเราหมดแล้วนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะมา พา ไปหาอาหารต้นทุนต่ำให้หอยนะครับ ต้นทุนเป็นศูนย์นะครับ สำหรับเพื่อนๆหัวใจเกษตรที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ หลังจากที่เราเพาะแหนแดงไว้แล้วแหนแดงเราโตไม่ทันนะครับ อาหารก็หมดนะครับ เราต้องมี อาหารสำรองอีกอย่างหนึ่งก็คือ อะไรไปดูกันเลยนะครับ เป็นจอกหูช้างนะครับ หาอาหารไปให้หอยกันนะครับ ตักเลย มันก็เขย่าให้ดินออกนะครับ เป็นการล้างไปด้วยในตัวนะครับ มาใส่ซาเล้ง ฮึบ เรียบร้อยนะครับ อาหารไปให้หอยนะครับเหตุผลที่เราเอามาเลี้ยงไว้ในกระชังน้ำก็เพราะว่าเพื่อที่จะ ไม่ให้มีหอยหรือว่า คือสัตว์น้ำอย่างอื่นนะครับ มาปะปนอยู่ในรากของ ผัก จอกหูช้างนะครับ เราก็จะไปให้ หอยเชอรี่สีทองเรากินต่อนะครับ เห็นไหมครับ รากเขาก็จะสะอาดนะครับ หอยก็กินได้นะครับ อาหารต้นทุนต่ำนะครับ จอกหูช้างนะครับ เอาไปให้หอยกันได้เลยนะครับ การให้อาหารเราก็จะให้สัปดาห์ละครั้งนะครับ ดูว่าจอกหูช้างเราหมดเราก็จะเอามาเติมลงในบ่อนะครับ ปล่อยทิ้งไว้นะครับ หอยเขาก็จะกินตลอดทั้งวันนะครับ เราจะไปไหนก็ได้นะครับ สบายๆนะครับ ในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองต้นทุนต่ำนะครับ จอกหูช้างนะครับ พืชน้ำก็จะทำให้น้ำไม่เน่าเสียนะครับ เราก็จะเติมทุกสัปดาห์นะครับ หรือว่าดูว่า อาหารเบาบางแล้วนะครับ เราก็จะไปหาจอกหูช้างมาเติมลงให้หอยนะครับ เป็นการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองแบบง่ายๆนะครับ พืชน้ำไม่ทำให้น้ำเน่าเสียนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง แล้วก็ยังเป็น อาหาร ให้หอยกินเป็นอย่างดีนะครับสำหรับจอกหูช้างนะครับ อาหารเราบางๆ อันนี้ให้ประมาณสองสัปดาห์นะครับ เราให้มาอาหารก็จะเต็มแบบนี้นะครับ พอให้ไปสักสองสัปดาห์อาหารก็จะเบาบางลงนะครับ หอยเขาก็จะเกาะกินนะครับ แบบมีความสุขนะครับ ฟังเสียงเขากินนะครับ จะได้ยินเสียงจุ๊บจุ๊บนะครับ หอยเขาก็กำลัง แทะกัดกินนะครับ จอกหูช้างนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์โปรตีนสูงเหมือนกันนะครับ เป็นอาหารต้นทุนต่ำสำหรับผู้เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ หลังจากที่เราเพาะแหนแดงไว้นะครับแหนแดงเราอาจจะไม่เพียงพอนะครับถ้าปริมาณหอยเราเยอะนะครับเราก็ต้องสำรองอาหารไว้นะครับเกษตรวันหยุดภานุก็จะเพาะ จอกหูช้างไว้ใน กระชังน้ำนะครับ แล้วก็ เอาไม้หอยกินนะครับในกระชังน้ำรากเขาก็จะสะอาดนะครับ สะอาดไม่มีหอยคันไม่มีอะไรปนมานะครับ เราก็เพาะขยายพันธุ์ไว้นะครับ ส่วน หอยอยู่ในกระชังน้ำเราก็มีนะครับ เราก็เลี้ยงอยู่นะครับอันนี้อยู่ในบ่อซีเมนต์นะครับก็ดูว่า หอยเขาจะเกาะกินแบบนี้ทั้งวันนะครับกินทั้งวันทั้งคืน หอยกินอิ่มเขาก็จะอ้วนนะครับเขาก็จะอ้วนโตไวนะครับอาหารเพียงพอนะครับ แล้วก็มีการ เสริมด้วยอาหาร เม็ด บางครั้งนะครับ หรือว่าไม่เสริมอาหารเม็ดก็ได้นะครับเราเลี้ยงแบบปล่อยทิ้งเลยนะครับเป็นเดือนนะครับมาดูจอกหูช้างหมดแล้วค่อยมาตักลงให้หอยนะครับถือว่าเป็นการเลี้ยง หอยเชอรี่สีทองต้นทุนต่ำนะครับ สามารถ เลี้ยงเป็นอาชีพได้นะครับช่วงนี้ตลาดก็เปิดรับซื้อแล้วนะครับเนื้อหอยเชอรี่สีทองก็จะสวยกว่าเนื้อหอยเชอรี่สีดำบ้านเรานะครับก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่ง สัตว์เศรษฐกิจที่กำลังมาแรงนะครับ นะครับหอยเขาก็จะกิน ทั้งวันนะครับดังจับจับนี่คือเสียงหอยกิน นะครับเป็นจอกหูช้างนะครับจอกหูช้าง โตไวๆนะครับลูกครับ ประมาณเลี้ยงประมาณ สองเดือนถึงสามเดือนนะครับเราก็ เอาขึ้นมาแกะหัวขายได้แล้วนะครับตอนนี้เราก็ส่งโรงงานแปรรูป นะครับผลิตภัณฑ์จากหอยเชอรี่สีทองนะครับ สามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนนะครับหอยเชอรี่สีทองโปรตีนสูงนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆหัวใจเกษตรที่ กดติดตามนะครับถ้าคิดว่าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จากการทำงานจะถอดชุดราชการ วันหยุดจากการทำงานที่ถอดชุดราชการหันหน้า ลงทงให้คนบ่รอเถอะเด้อแม่นวลอานงสิพาน้องลงทง ลุยงานเกษตรน้ำกัน